งงดิงงดิ วาบ โอ้โหมีดยาวแปดเมตรยังยังยังไม่รู้ตัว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 ปั่นไม่ลุกเองว่ะ ตาเอ๋ ยื้อกันละมัน ยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวว่ากำลังจะโดน ดักตัว <laughs> เรียบร้อย The Wraith โอ้โหลมหายใจไม่ออกน้องเอ้ย โอ้โห ด่านนี้แล้วแบบว่าซีดเลย ท้อใจจริงๆ ยังดีเอากระดิ่งเงียบมา อยู่นี่ปะ ไม่อยู่เว้ยเพราะว่าอยู่ฝั่งโน้นกัน เราก็แค่รอเหยื่อมา สวัสดี โดน โดนโดน โดน รหัสเปล่าโอ้ ทิ้งก่อนต้องเล่นสายหลอน สวัสดีครับ ครับโอเคได้หนึ่งแผ่น ไม่ต่อ เราจะต้องเล่นให้เขาหล่อนเข้าไว้ จะต้องเล่นให้เขาหล่อนเข้าไว้ อยู่เนินปะ ใช่ว่ะ โอเคเขาปั่นเครื่องโน้นกันแล้ว โดด สวย รหัสไม่มีแล้วด้วย รหัสไม่มีก็โดนสวัสดีครับสวัสดีรักพ่อ แมนแมน มาแล้วจ้าบางทาง ขอสักแผลได้ปะ เจ็ดสิบสอง ชอบเหลือเกินเนี่ยพวกเจ็ดสิบสอง เฮ้ยเขาวิ่งกลับมาว่ะ เขาอยากโดนว่ะ ผมส่งกลับไปแล้วก็รอ รอมาเครื่องนี้ยังไงเนาะ <laughs> รอมา โดด หมุนวอล์ก เฮ้ยอะไร อะไรอะไรอะไร แล้วเชี่ย สวัสดีบล็อกทาง ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า โดดข้ามอ่ะ เฮ้ยได้ฮาร์ป มีคนปะ สวัสดีครับ เอาไปแผลหนึ่ง อยู่ไหนวะ ไหนแล้ววะ งงดิงงดิมาจากไหนงงดิมาจากไหน ลงไปเลยห้องวี เฮ้ยเขาปั่นเครื่องไกลกันอะ ตัวเดินดินอย่างผมก็มีหัวใจนะ พวกคุณจะไปปั่นโซนนั้นกันไม่ได้ สวัสดีครับ แผลหนึ่ง กระเทิบ เอาดิ ยัดนะ มีคนไปช่วยเพื่อนยัง ช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อนเลย ไปช่วยเพื่อนเลย เขาอ้อมรู้เขาไปกันเยอะมาก เฮ้ย โดนไปดิ สวัสดีจ้า น้องเฟิง ว่าไง ไป เอาละจ้า บัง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  นะฮะโอเค เจ็ดสอง นี่ ดึงเลยดึงเลย อุ้ยปั่นเยอะ ตอนแรกตัวนี้สนุกนะ แต่หลังๆรู้รู้เยอะเออเขาเซอร์เขาเล่นเป็นกันแล้วไง สวัสดี อย่านะผมบล็อกทางไม่ให้เข้านะ สวัสดีจ้าผมมาแล้วบังดิมีใครบังให้เปล่า เอ้ย สวัสดีจ้า ว่าไงจ้าน้อง อ้อมอ้อมอ้อม อ้อมอ้อม โดนดิ ยัดนะ ยัดนะยัดนะยัดนะ อุ้ยเสร็จเลย เป็นท้อจริงๆ มาละครับจากใจคนบ้านหนองนาเกลือหนองนาเกลือ เดลเลกก็เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ สวัสดีไม่ต้องบล็อกกันหรอกไม่ต้องบล็อกกันหรอกไม่ต้องบล็อกกันหรอก นะฮัท นะฮัทโอเค ไปทัด มาดิ สวัสดีมูนวอล์ก สวัสดีวันจันทร์ ดึง โดนไปดิ ตีทุกคนนะ ตีทุกคนนะ อะไรครับหันหนีไปดิ อะไรอะไร มันก็ได้แค่นั้นแหละครับ แล้วยังไงต่อ มาดิ โดด นี่เขานิ่งว่ะ มาจ้า แอบ แอบแอบ ลงไปนอนซะเอ้ยทันว่ะ แล้วไงทันแล้วไงได้ฮัท เอ้ยเพื่อนบังให้ได้ฮาร์ดด้วย ตีทุกคนนะบอกเลย ผมตีทุกคนเลยครับไม่ต้องห่วง พังทิ้ง ตึงตึง วาบ โอ้โหมีดยาวแปดเมตร <laughs> มีดยาวแปดเมตรนะทุกคน เอ้ยแทงหลังนี่ไม่ได้ใช้โมลีแล้วเนี่ย มีดยาวแปดเมตร โมลีทิ้งเลยโมลีทิ้งเลยไม่เอา อุ้ย อยู่ตรงนู้นกันอ่ะ ทันปะวะ วิ่งบังบังบัง มาดิ มาดิ ไม่โมลิผมจะแขวน เฮ้ยปั่นเครื่องนู้นไว้ เอาดิ ถ้าจะปั่นกันขนาดนี้ สวัสดีจ้า ปิดทาง ปิดทางเข้าออก ปิดทางเข้าออกนะ สวัสดี เฮ้ยไม่โดน หลอกโดด ว่าแล้วต้องหลอกโดดอันนี้เชิงมันหนา พวกนี้เชิงมันหนา ยัดเดอร์ไม่มีมาแล้วด้วยได้ฮัทโอเค โดนไปดิ แขวน ไม่ไปไปฝั่งนี้ดีกว่า อยู่กันไปเลย ผมรู้สึกว่ากลับมาเล่นแล้วมันแหลกใช่มันแหลกนะ อันนี้มันแหลกๆนะ เฮ้ยเขายังจะปั่น ปั่นระเบิดโชว์เหรอ สวัสดีเราจะจูบกันอยู่แล้วนะทุกคน คิมิโนโตเดโกเดนะเตชิมะเอวะเอ้ยไม่โดนได้ไงวะโอ้โหมีสั้นเฉย ตาเอ๋ แอดแอนแอดแอนแอดแอนอะไรครับ พี่องุ่น อาก้างเปล่าผมชื่ออาก้างนะ โอเคเขาฉีกไปนู่น เขาฉีกไปนู่น เราไปที่สอง ดิฉีกไปแล้วไงผมเห็นหมด ผมเห็นหมดนะ มีไม้ปะวะตรงนี้ไม่มีแล้วถ้าจำได้เขาเปไปแล้ว ไม่รอดแล้วครับ หน้าต่างเหลือคือความหวังเดียว เออหน้าต่างคือความหวังเดียวนะ ปั่น ปั่นเหรอ ผมทิ้งนะที่เล่นในอะไรครับในหมี่แพทห้าครับ โอ้ยปั่น ยัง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 ไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวปั่นเยอะ ปั่นเยอะเราอ่ะ อีกคนหนึ่งเขาอยู่ไหน โดด อ่ะไม่โดดไม่โดดก็ลงไปนอน กระดิ่งเงียบ ใช้ได้ผลว่ะ มาแล้วจ้า วิ่งไปเลย วิ่งไปดึงเลย ดึงดิ อะไรอะไร ได้ลุกเองว่ะ ตาเอ๋ ยื้อกระทรมาน <laughs> เจมีดยาวในตำนานเข้าไป ถ้าไม่ตาย แต่ถ้าไม่ตายผมเข้าไป เฮ้ย ที่ไหนวะ มันจะรอยเท้า ผมรู้อย่ามาเนียนกับผม มาแล้วจ้า โดนโดน ช่วยดิ กล้าช่วยเปล่า ไม่มีแล้วนะไม่มีใครมาช่วยนะ สวัสดีเจ้า เฮ้ยมือลั่นมือลั่น อู้เขาปั่นว่ะ มาแล้วผมมาแล้วครับ โดดสวย ได้ฮาร์ดเอ้ย ได้หมดรู้หมด ผมรู้หมดมีลูกเองปะ ทำแค่นั้นแหละอุ้ย ยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวว่ากำลังจะโดน ดักตัว <laughs> เรียบร้อย <laughs> กระดิ่งแดงแถลงใจ